แล้วก็สะสมทีละนิดทีละนิดเอา ไป เฮ้ยเฮ้ยวายมาเต็มเลย อ่าสุด มาอีกมาอีก มาอีกปะโอ้ยไม่มา อ่ะหนึ่งพันสองร้อยหกสิบสามบาท สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้หนูน่าจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกม มหัศจรรย์แม่น้ำไทยเนาะตลาดน้ำแหละอ่ะ ยังไงก็เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปของหนูน่าเนาะ ไป เราไปลอง ดูซิว่าตลาด จะได้อะไรกลับมาเนาะไปค่ะ อ่าไป เราเริ่มที่ อะไรดีอ่ะเราเริ่มที่เบสเท่าไหร่ดีนะ อืมเอายี่สิบไปเลยไหม เนาะ หรือว่าสิบบาท เอาสิบบาทแล้วกัน เผื่อเผื่อไปก่อนอ่าหมุน สามสิบก่อน หุย เดี๋ยวถ้ามันแตกดีเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยปรับเบ็ดที่หลังเนาะอ่าลองดูก่อน เฮ้ย แรกๆก็มาดีอยู่ อืมน่ะ แตกดีแตกดี อ่า สุดยอด วันนี้ ตลาดน้ำไม่ได้ขายเกลือ <laughs> เริ่มต้นยังไงก็ ไม่รู้นะแต่ตอนจบขอให้มันไม่เกลือแล้วกันเนาะ อ่ะ ไปค่ะ อืม เข้าไหมอ่ะ อือหือนั่นแหละอยากได้แบบว่ายาวๆอ่ะยาวๆเลยไหมเฮ้ย โอ้โหพูดปุ๊บได้ปั๊บ มา มาเว้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งบาท <laughs> เออได้ดีอยู่ดีอยู่ โอ้โห มาต่อมา ต่อไหม อือหือ ไป ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ อากาศแปรปรวนนิดนึง ยังไงก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ เนาะ อ่ะ มาไหมอุ้ยตายละ เฮ้ย ตลาดน้ำเรายังไงเฮ้ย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  อื้อหือสวย เนี่ยแหละที่ต้องการ มา สี่ร้อยแปดบาท มาค่ะ มาเว้ยมาเว้ย ไป สุดยอด มาอีกป่ะ จะมาไหม จะมาไหม โอ้โห มามามา คูณอีก คูณอีก มาอีกป่ะ เฮ้ย scatter จะมา โอ้โห มาไหม มาไหม อือหือ ไม่มาว่ะ เฮ้ยเฮ้ย ลุ้นอีกรอบนึง ดูดิ เข้าป่ะ อือหือ อ่ะ ได้ลุ้นอีกรอบนึง เข้าไหมเนี่ย โอ้โห ลุ้นอีกแล้ว โอ้โห จะเข้าก็เข้าเถอะ เอ้ย มาแล้ว เออ จะไปแบบว่า รีรอทำไม เนาะ อ่ะ ไป เริ่มกันเลย อือหือ มา มาต่อกัน ยังไง เออ นั่นแหละ มา อือหือ เต็ม มาอีกป่ะ เออ ไอเม็ดเม็ดนี่คืออะไรวะเนี่ย มะเขือเหรอ โอ้โห มะเขือไม่มาว่ะ ไป ผักเยอะเชียไม่ได้กินผักเลยเนี่ย เออ มาแล้ว มาแล้ว เออ โอ้โห สุด มาอีก มาอีก มา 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 อื้อหือ ไม่มาว่ะ อ่ะ ห้าร้อยหกสิบสี่บาท รอไปก่อน อือหือ โอ้โห ดูเต็มแผงนะ แต่ว่าไม่มีตัวเชื่อม โอ้ย ตายแล้ว อ้าว มา มีอีกไหม อื้อหือ มีวายแต่ไม่ได้อะไรเลย อ่ะ ไปต่อ คูณสิบสี่ละ คูณสิบสี่แล้วได้อะไรอีกไหม อื้อหือ มา มาอีกเปล่า มาอีกเปล่า อื้อหือ ไม่มาวะ แล้วก็สะสมทีละนิด ทีละนิด เอา ไป เฮ้ย เฮ้ย วายมาเต็มเลย อ่า สุด มาอีก มาอีก มาอีกปะ โอ้ย ไม่มา อ่ะ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสามบาท ไป ไปต่อ หมุนสุดท้าย อืม คูณยี่สิบไป มาอีกเปล่า อื้อหือ เสียดายว่ะ ตัว เค ไม่เข้า อ่ะ จบที่ สองพันสองร้อยห้าสิบแปด บาท อ่ะ ไปกันต่อ รอบนี้ก็ถือว่าค่อยๆเป็น ค่อยๆไปเนาะ อ่า เบ็ดสิบบาท เบ็ดสิบบาทนะ อือหือ สวยจังเลยอะ โอ้โห สุด อือหือ ยาวเลยอะ โอ้ สุดยอด หกร้อยสี่สิบสอง เหลืออีก สามรอบ อ่ะ ได้อีกป่ะ อืม นั่นละ มาอีกไหม อือหือ เต็ม อือหือ สุดยอด อ่า หมุนสุดท้ายอะเนี่ย หมุนสุดท้ายออโต้ แหม่ สองร้อยยี่สิบห้า ไป เราซื้อฟีเจอร์ดีเปล่าวะ เอา bet ยี่สิบก่อนดีกว่า bet ยี่สิบ แล้วก็ลองหมุนปั่นเองดิ ไป ลองดู เผื่อมันจะเข้า อ่า ลองไป ยาว อือหือ นั่นแหละ มาอีก มาอีก มาอีกเปล่า มาอีกเปล่า มา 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 โอ้โห scatter เข้า สุดยอด แหม เปลี่ยน bet ปุ๊บมาเลย อย่างนี้มันต้องให้ได้แบบนี้ อ่า มา เฮ้ย เออ อย่างเงียบ อย่างเงียบ อุตส่าห์ได้ลุ้น อย่างเงียบ อ่า มา มา เอาอีก มาอีกเปล่า อืม ไม่มา โอ้โห เฮ้ย มา มาอีก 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 อย่าไปขาด เออ นั่นแหละ มาเปล่า อือหือ มา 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 ต่อ ต่อ โอ้โห เสียดายว่ะ อ่ะ ไป เหลืออีกห้าหมุนเองอะเนี่ย ห้าหมุน สี่ละ จะแตกให้ไหม เฮ้ย ยังไง โอ้โห เงียบ เงียบกริบ หมุนสุดท้าย ไม่เข้าอีก อ่ะ ก็ยังดี ได้มาสองเก้าเก้า โอ้โห เหมือนขายเสื้อผ้าเลย <laughs> อ่ะ วันนี้เราพอแค่นี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวยังไง รอบหน้ามาดูกันดีกว่าว่าเราจะมาเล่นเกมอะไร เออ ถ้าเพื่อนๆอยากให้นูน่าลองเล่นเกมอะไรให้ดู ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ เดี๋ยวนูน่าจะมาดูว่าเพื่อนๆอยากจะให้ลองเล่นเกมไหน เดี๋ยวจะเล่นให้ดูอีกทีนึง ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ลากันไปก่อนแค่นี้ บ๊ายบาย